ด้วยความที่หลายๆอย่างเราอาจจะไม่พร้อมเหมือนพี่ๆหนูเป็นนางสาวไทยอำนาจเจริญ แล้วก็ได้มาประกวดเวทีใหญ่เลย หลายๆอย่างของพี่แบบก็คือครบหมดแล้วแบบหรือหนูแบบมาแบบหนูภูมิใจในตัวเองที่ทำวัน prelim ออกมาได้เต็มที่มากๆก่อนหน้านี้ไม่มีในกระแสเลยนะคะ เราได้ทำตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองจนถึงวันสุดท้ายถ้าไม่ได้น้องแอมก็ไม่เสียใจเลยค่ะ แต่ว่าก็ขอบคุณที่ให้น้องแอมได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในท็อป 5สวัสดีค่ะ แอมนะคะ รองอันดับ 4 นางสาวไทยประจำปี 2566 ค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้แบบเข้ามาถึงท็อป 5 ที่แอมคิดไว้ก็คือท็อป 10 นี่ก็คือสุดๆแล้วอันนี้คือแบบความใฝ่ฝันอย่างน้อยๆก็แบบขอให้ได้ท็อป 10 อะไรแบบนี้ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ก้าวเข้ามาแบบอยู่ในท็อป 5 ขนาดนี้ คือแบบ เราเหรอ เราได้เหรอ หนูไม่คิดว่าตัวเองจะได้จริงๆนะคะแต่ว่าเราอะทำทุกวันอะให้เต็มที่ที่สุดแล้วแบบ ถ้าไม่ได้หนูก็ไม่เสียใจเลยค่ะ แต่วันแรกที่เข้ากองจนถึงวันสุดท้าย สุดความสามารถแล้วก็แบบเต็มที่จริงๆ ก็ขอบคุณที่ให้น้องแอมได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในท็อป 5 ด้วยความที่หลายๆอย่างเราอาจจะไม่พร้อมเหมือนพี่ๆ คือเวทีแรกของหนูเป็นนางสาวไทยอำนาจเจริญ แล้วก็ได้มาประกวดเวทีใหญ่เลย ก็คือแบบ พวกพี่ๆก็คือแบบ ผ่านเวทีมาแล้ว แล้วก็ผ่านแบบ มีพื้นฐานแบบมาหลายๆอย่างมากกว่าหนูแล้ว เรื่องการเดิน การตอบคำถาม การพูด การแบบหลายๆอย่างของพี่แบบก็คือครบหมดแล้วแบบหรือหนูแบบมาแบบไม่เป็นไรหรอกปีนี้ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์มาหาประสบการณ์แล้วกันแบบปีหน้าค่อยกลับมาใหม่ ถามว่ากดดันไหมกดดันมากค่ะ เพราะว่าแบบกลัวเหมือนแบบหนูอ่ะเป็นคนที่แบบกลัวมากๆกลัวที่จะพูด กลัวที่จะทำในสิ่งต่างๆแบบ คนอื่นเขาพูดแบบ ทำไม่ได้หรอก แค่นี้แบบเพิ่งอายุแค่นี้แล้วแบบ ยังไงก็ทำไม่ได้ตอบคำถามยังไม่ได้หรอกหลายๆอย่างแบบทำให้เรากดดันแบบทำไงดีวะถ้าทำออกมาไม่ดีเขาด่าแน่เลยหนูก็เลยต้องแบบพยายามทำให้เต็มที่ในทุกวัน ก็มีถามพี่บ้างว่าเราต้องทำยังไงแบบเดินเราต้องแบบ energy ยังไงทำยังไงแบบให้คนสนใจเราการพูดก็ถามพี่เลยนะคะว่าหนูอยู่ในกองอ่ะหนูเป็นคนนิสัยยังไง เพื่อจะได้เอามาแก้ไขแล้วก็มาปรับแบบถ้าหนูพูดอะไรผิดไปก็พี่ๆก็แนะนำได้เลยนะคะเพราะว่าหนูก็เพิ่งมาหนูไม่รู้จักว่าหนูต้องทำตัวยังไงอะไรประมาณไหน เรื่องของการพูดค่ะ แล้วก็การตอบคำถามเนี่ยคือด้วยความที่ แต่หนูอ่ะเพิ่งเคยแบบเดินไปมาประกวดเวทีใหญ่ใช่ไหมคะแล้วเดินไปแบบไปตอบคำถามแบบ จะทำไงดีอ่ะเขาถามมาเราจะตอบยังไงดีเราจะพูดประมาณไหนแบบไม่หนูเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะแบบสื่อออกมาแบบในเรื่องของเรื่องในของเรื่องต่างๆอะไรแบบนี้ หนูก็เลยแบบไม่สามารถที่จะแบบพูดออกมาได้ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสกลับมาอีกแล้วก็จะพัฒนาแล้วก็ทำให้ดีกว่านี้ค่ะเหมือนพี่ๆไปสองคนแรกอ่ะเขาตอบดีกันหมดแล้วเราเดินไปเราตอบไม่ได้จะทำยังไงแบบเขาจะว่าเราเขาจะด่าเราไหมคนข้างล่างเขาจะแบบ พูดให้เราไหมว่าอุ้ยเข้ามาได้ยังไงตอบคำถามไม่ได้หูดับค่ะแล้วก็แบบรู้สึกว่า สมองก็คือแบบไปเลย จะตอบอะไรจะทำยังไงดีแบบ คนข้างล่างก็คือแบบเวลาเราจะเดินไปตอบใช่ไหมคะเขาก็คือแบบนั่งเงียบกันหมด ทำให้เราแบบรู้สึกแบบกดดันแล้วก็ตื่นเต้นก็อยากขอโทษทุกๆคนที่แบบแอมทำแบบตอบคำถามออกมาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าแอมก็จะนำข้อบกพร่องตรงนั้นกลับมาพัฒนาตัวเองค่ะ หนูภูมิใจในตัวเองที่ทำวัน prelim ออกมาได้เต็มที่มากๆแล้วหลังจากที่ไม่ก่อนหน้านี้ไม่มีในกระแสเลยนะคะค่อนข้างที่จะไม่มีเลยพอเสร็จวัน prelim ปุ๊บกลับมามีกระแสแบบติดโพลแบบ top 5มีพี่ๆกลับมาชื่นชอบแบบเฮ้ยน้องทำวัน prelim ไม่ดีมากนะแบบ final ต้องเอาให้มันดีกว่านี้นะแบบมันก็เลยแบบกลายเป็นกดดันเลยแบบวัน final เราจะทำได้แค่ไหนเราทำได้ขนาดไหนแบบเพราะว่าเราวัน prelim เราทำมาเต็มที่เราทำแบบ ทำให้ทุกคนแบบกลับมาสนใจเราเหมือนเดิมได้ final อ่ะมันก็เลยกลายเป็นกดดันจะทำยังไงให้ทุกคนกลับมาโฟกัสที่เราอีกรอบนึงอะไรแบบนี้ น้องแอมเอาคำคำนั้นอ่ะกลับมาพัฒนาตัวเองมากกว่าแบบไม่เป็นไรหรอกเขาพูดให้เราก็ช่างแต่เราอ่ะ ทำให้มันเต็มที่ที่สุดเราแบบเอาคำคำนั้นมาแบบเป็นแรงผลักดันของเราทำให้แอมอ่ะสู้มาถึงจนวันนี้ค่ะทุกคนที่บ้านก็คือแบบ ชื่นชมกันใหญ่เลยว่าดีใจด้วยนะลูกไม่เป็นไรหรอกเราได้ที่5ก็ถือว่าเก่งแล้วอายุแค่นี้พัฒนาต่อไปได้รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ ตื้นตันมากหนูไม่คิดอยู่แล้วค่ะว่าหนูจะเข้ามา top 5หรือ top 3หนูแค่คิดว่าจะทำในทุกๆวันให้เต็มที่และออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดแค่นั้นค่ะ มาประกวดเวทีใหญ่เลยทำให้น้องแอมกล้าที่จะทำในทุกๆอย่างที่ไม่เคยทำแล้วกล้าที่จะพูดกล้าที่จะสื่อสารแล้วก็กล้าที่จะแสดงออกมากขึ้นหลังจากที่น้องแอมได้ตำแหน่งรองอันดับ4นางสาวไทยมา เปลี่ยนชีวิตน้องแอมมากเลยค่ะที่น้องแอมมาประกวดเพราะว่าแบบส่วนหนึ่งก็คืออยากหารายได้ให้ตัวเองเพื่อที่จะส่งตัวเองเรียนก่อนหน้านี้น้องแอมคิดว่าตัวเองจะไม่ได้เรียนอยู่แล้วเพราะว่า ทางบ้านค่อนข้างที่จะไม่มีเงินก็เลยมาประกวดพอมาประกวดปุ๊บแบบเปลี่ยนชีวิตน้องแอมทำให้น้องแอมอะ ได้แบบมีเงินในส่วนนี้มาส่งตัวเองเรียนก่อนอื่นเลยน้องแอมก็ขออยากขอบคุณทางโรงเรียนก่อนค่ะโรงเรียนพัฒนาศึกษาผู้อำนวยการดร.อาชิระก็คือแบบ เคลียร์ในเรื่องของการเรียนแล้วก็เกรดแล้วก็แบบผลงานต่างๆให้หลังจากที่เสร็จจากงานนี้ก็จะกลับไปที่โรงเรียนเพื่อแบบเคลียร์งานเพราะว่าคุณครูแต่ละคนก็คือ support เก่งมากวัน final วัน prelim ก็แบบเปิดโปรเจคเตอร์แบบนั่งดูกันแบบเต็มห้องหอประชุมอย่างเงี้ยแบบเพื่อเชียร์เราแบบ รู้สึกว่ากำลังใจ ล้นมากวันนั้น แล้วก็อยากขอบคุณทาง CP อำนาจเจริญและทีมงานอำนาจเจริญทุกคนนะคะ ที่คอย support และให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ มาโดยตลอดค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็ขอบคุณแม่ปุ้ยที่ให้โอกาสน้องแอมได้เข้ามาอยู่ใน top 5 ของนางสาวไทย น้องแอมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด